สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลของคนไทยตามหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีอยู่ 30 นะฮะก็คือสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์ประกันสังคมและก็สิทธิ์ข้าราชการแต่ส่วนใหญ่ใช้สิทธิ์บัตรทองซึ่งสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เขาก็บอกว่าประชาชนนั้นสามารถย้ายสิทธิ์บัตรทองมาอยู่ในกรุงเทพได้ง่ายๆ 4 ช่องทาง ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาครับมีประชาชนจำนวนมากที่ทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดแต่ย้ายมาเรียนย้ายมาทำงานอยู่ในกรุงเทพจึงจำเป็นที่จะต้องมีการย้ายสิทธิ์บัตรทองหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะในเมื่อสิทธิ์บัตรทองครับหากเราเจ็บป่วยก็สามารถไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลของรัฐแห่งใดก็ได้แต่เขาบอกว่าหากอาการเจ็บป่วยนั้นมันเกินศักยภาพของสถานพยาบาลนั้นๆเขาก็ต้องมีการส่งต่อไปที่โรงพยาบาลแม่ข่ายและโรงพยาบาลตามสิทธิ์บัตรทองเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันไม่ต้องมีการส่งต่อในเมื่อมาเรียนมาทำงานอยู่ในกรุงเทพก็จัดการย้ายสิทธิ์ซะ เพราะครับเขาบอกว่ามีประชากรแฝงที่ทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดนะแต่มาทำงานมาเรียนอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแล้วก็ใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ยกว่า 700,000 คน แต่เขาบอกว่าในกรุงเทพเนี่ยนะครับมีคลินิกชุมชนที่พร้อมจะรักษากว่า 300 แห่งมีศูนย์บริการสาธารณสุขอีก 69 แห่งและที่สำคัญครับมีโรงพยาบาลเอกชนที่เขามาเข้าระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอีก 17 แห่งในกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นครอบคลุมทีเดียว เพราะฉะนั้นครับใครที่ต้องการย้ายสิทธิ์บัตรทองมาอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครย้ายง่ายๆ 4 ช่องทางนะครับช่องทางแรกครับผ่านแอปสปสช.เข้าไปในแอปพลิเคชันไปที่เมนูเปลี่ยนหน่วยบริการได้เลยง่ายๆหรือจะ add ไลน์สปสช.ครับ @NHSO ได้เลยหรือจะเอาแบบง่ายๆไปที่สถานพยาบาลเลยนะครับไปติดต่อสอบถามย้ายสิทธิ์ด้วยตนเองหรือจะสายด่วนก็ได้ครับสายด่วนสปสช. 1330 ส่วนหลักฐานเอกสารครับใช้แค่บัตรประชาชนตัวจริงใบเดียวนี่แหละบวกกับเอกสารที่แสดงว่าเรานั้นย้ายเข้ามาเรียนหรือมาทำงานอยู่ในกรุงเทพเช่นหนังสือรับรองจากเจ้าบ้านนะครับหนังสือรับรองจากผู้นำชุมชนหรือหนังสือรับรองจากนายจ้างนะครับว่าทำงานอยู่ในพื้นที่กรุงเทพหรือจะเป็นหลักฐานครับที่มีชื่อของผู้ที่ต้องการย้ายสิทธิ์ก็ได้นะครับเช่นหลักฐานการเช่าบ้านมาเช่าบ้านอยู่ในกรุงเทพแบบนี้หรือเอาง่ายๆว่าจะมีหนังสือรับรองตัวเองก็ได้ว่าย้ายมาเรียนย้ายมาทำงานอยู่ในกรุงเทพจริงๆเพียงเท่านี้แหละนะครับก็สามารถย้ายสิทธิ์บัตรทองมาอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้เลย